อูชายใหญ่ไม่ได้มานานเลยครับเนี่ย เดี๋ยวค่อย ไปหานะ นี่คลิปนี้ก็พาน้องมะนาวมาเอาหินนะครับผม ลงโม่ศิลาทองไป ไปดูบรรยากาศไป รถคันเดียวมาตั้งสองคน ไม่มีงานทำป่ะ
ไม่ไม่มี
เอ๊ะ
วันนี้ว่างเมื่อวานเมื่อวานทำก่อสร้างวัน
วันนี้ว่าง
ทำก่อสร้าง
ใช่ ขับรถเด้เมื่อวานนี่
ขับรถอะไร
รถเข็นสองโลพี่เห็นไหม
อืม
ต้องแจ้งเขาไหมนี่ ไม่ได้ไม่ได้มานานแล้ว
เจ๊งอ่ะ
ไม่รู้แล้ว
วิ่งเทบ้านระเนะนู่น
ยังเคยมาไหมที่นี่
เคยเคยมาตอนเจ็ดเจ็ดอีผมนะ
ฮะ
เคยมาตอนเจ็ดอีผมนะ ตอนไอ้ทองขับตอนไอ้ทองขับนมเย็น
เจ็ดอี อ๋อ อ๋อไอตอนเองมีหกล้อเคยมาอยู่
ตอน ใช่ตอนเสียบอยครับมา
อ๋อ อันนี้มาเอาหินอะไรวะนี่
กินกลิบ
เกล็ด
ใช่ไม่รู้ตันตันเท่าไหร่นะอยู่นี่นี่
อ้าว หินเกล็ดเหรอ
ใช่แกว่าเอาไปเทแกว่าดูเที่ยวดูเที่ยวหนึ่งก่อนถ้าไม่พอก็เทอีก แล้วก็จะมีไอ้ฝั่ง
อืม
วันนั้นอ่ะแก
อืม
วันนี้แหละมั้งเอารถไถมาปรับ
หินเกล็ดเหรอ
เท
เอาเยอะ
เยอะอยู่สาม
หินเกล็ดที่เขาทำบล็อกนั่นนะ
คล้ายๆอย่างนั้นเลย
เหรอ
ใช่
อู้อันนี้มันอะไรวะรุ่นไหนวะ อะ
จักอะไรดู
อู้ เอฟ สิบแปด วะ ไม่ใช่วะไม่รู้รุ่นอะไรวะช่างก่อน อย่าดับนะ เฮ้ยแต่ดับก็ไม่ยากนะ
เองดูกัน
ดับแค่นี้ไม่ค่อยยากแล้ว
ดับ
นี่ไอ้
ดับในโรงโม่นี่ไม่ยากหรอกนี่เอาให้ดันตูดเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเทหินเสร็จเองเอาแบตไปเปลี่ยนเลยนะ
อินตัวไหน
อยู่นู่นแหละ
เดี๋ยว ไปแจ้ง
ชั่งน้ำหนักก่อน ลบน้ำหนักดูดิตอนนี้รถน้ำหนักห้าตัน
อะไรนะ สิบห้า
สิบห้าลบห้าตันสี่
สิบห้า นี่
เดี๋ยวเกินอีกซวยเลยนะ
ห้าลบ ลบไปนะ
ห้าตันสี่
ห้าตัน สี่
เท่าไหร่
แปดหนึ่งศูนย์
แปดตัน
แปดตันสิบ
เออให้ออยใส่ไปแปดตัน ใส่ได้แปดตันนะ
ใส่แค่นั้นนี่
เออ
อืม
เพราะน้ำหนักรถตอนนี้ห้าตันสี่
ใช่ไหมใส่ใส่แค่นั้นก็ได้
เออ แปดตัน ดูหินเยอะเด้เนี่ยหินเยอะว่ะดูดิ
อีกวันนึงมีเยอะ
ตัดวันละวัน วันแรกสี่ร้อยสี่ร้อยกว่า วันสอง
ไม่ได้ขับรถนี่ไปทำงานอะไร
เออก่อสร้าง
ก็ ก่อสร้างบ้างตัดมันบ้าง
ของสร้าง
ใส่ปุ๋ยมันอยู่
ถอนมันบ้าง
ตัดมัน
แถวนี้เลย
ครับ
ตัดมันนี่วันเท่าไหร่
ก็วันหนึ่งก็เจ็ดแปดร้อย
วันเจ็ดร้อยแปดร้อย
อู้ดีกว่าขับรถดีกว่า
ครับ
มันก็
แต่มันก็ไม่ได้มีทุกวัน
ใช่มันก็
ใช่
เออ ว่างจากขับรถก็ไปตัดต้นมันเอา
น่ารถตัดว่ะ
ตรงไหนรถตักมันไปโน่นเลยเมื่อกี้น่ะเขาพักเที่ยงหรือเปล่า
อะไรวะ
ใช่เที่ยง
กำแล้วปอง
เออ
ไอ้
นี่
ดูละ
จำตู้เซนุ
นู่
ดูละใช่ไหม
เงือบ
รถลอยกองใส่กองทอง
อื ม
อันนี้ไหนเนาะ
เออนี่ไง แกแกเอาไป
อี
งานเข้าอีกไอ้พักเที่ยงนู่นบ่ายโมงนู่นทีนี้
ปูยาเทียมแล้วเนี่ย แกเอาไปปูยาเทียม
อันนี้ป่ะ อู้สวยดีเนาะ
สวยมากเลย
มาแล้วเว้ยรถตัก
กองเหมือนภูเขาเลยโอ้ เนาะ
อืม กี่ตักวะสองตักมั่งนี่เนาะ
โอ้ตัดหนึ่ง
ฮะ
ตัดกี่ตันนี่
ตักหนึ่งน่าจะสี่ตันแหละ เขารู้อยู่เขามีชั่งน้ำหนัก
ไม่เอานี้ให้เขา
เออมาลงอ่ะลงไปให้เลย
มึงเอาขามึงไปดูล้อไว้
เฮ้ย
มันเบรกมือก็ไม่มีอิงก็เลี้ยววงล้อให้มันอยู่แบบ
นั่นแหละพยายามเลี้ยงมันอยู่
อย่าให้มันไหลอ่ะเออ นั่นแหละ
เฮ้ยอยู่
จนกว่ามันจะอยู่อ่ะเออเออ
เอาหมุนหมุน
มุนไปฝั่งนู้นสิ
ผมบอกแล้วให้พี่ยิงเบรกเบรกล้ม
มึงก็มุนไปหารถรถตักกันนะเออมึงไปนี่มันไปนี่มัน
โน่นน่ะตรงหลุมตรงนู้นน่ะนู่นน่ะตรงนู้นหลุมนั่นเห็นไหมนั่นเออ ต้องขับรถหาหลุมเออ ลงไป
ไปไปวะ
เจอฝนด้วยน่าจะหนักอยู่เนี่ยโอ้ยลูกพี่อืมเรียบร้อยสี วิ่งหินนี่ สีมันชอบถลอกครับ ถ้าทรายนี่ไม่เท่าไหร่ อู้กี่แรงมานี่ สามหกหรือเปล่าเนี่ย สามร้อยหรือเปล่า นี่ครับเขาช่างอยู่ครับเขามีแต่ช่างนะ เออนี่เขามีแต่ช่างครับ ไม่ต้องกลัวว่าเกินนะมีแต่ช่าง นี่ เออเอาเอาใหม่ เอยยกช่างครับเอออ่ะได้ยัง โอ้ย แปดตันไม่เกินหรอก ฮะ เฮ้ยให้มันร่วงออกก่อนไหม ดูดินี่ เดี๋ยวมันร่วงตามทาง ให้มันร่วงออกก่อน อ้าวเฮ้ย ไอ้คันนี้เจออีกแล้ว เจอกันบ่อยนะเนี่ยคันเนี้ย สวัสดีครับ เอาอะไร เห็นป่ะ เดี๋ยวให้มันร่วงออกก่อน ฮะ โอเคหมดแล้วไป ตอนนี้เกิดปัญหาครับฝาท้ายไม่งับเอ้ยปากนกแก้วไม่งับอันหนึ่งครับ ว่าจะดำออก ไม่รู้เขาจะให้ไหมน่าจะให้นะ อันตรายเดี๋ยวฝาท้ายระเบิดยุ่งเลยนะ ให้ไหม
ได้
เออไป
ได้เนาะ
อ๋อดำออกก่อนครับเช็คปากนกแก้วก่อน เดี๋ยวไปร่วงตามทางอีกอันตราย ตีเลยฝาท้ายอ่ะ วาง วางเลย เออ เอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ครับผม เดี๋ยววิ่งวนสักสองรอบให้หินมันร่วงในนี้ก่อน ค่อยออกไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ